มาเบิ่งแม่อยู่กำพี่น้อง <laughs> มาเบิ่งนางลิงเพิ่นได้ลูกเลยเด้อสองคืนแล้วเฮือนไก่ทัดกันนี่แหละลูกหลานอืมมาเบิ่งกันไอ้น้อยเด้อเบิ่งแดงน้อยนั่นนั่นนั่นเฮ้ยนอนรับปุ้ยอยู่สามโลกว่าว่าซั่นเออไอ้อ้วนน่ะลิสมมาท้องมึงน่ะบ่ได้ใหญ่เนาะท้องน้อยๆนี่พะลูกบักใหญ่คือสิมีแต่ลูก
เขาว่า
อืม
ท่านหมอว่าบ่ฮอดดอกสามโลลูกเจ้าว่ะ
เออท้องน้อยๆหนึ่งไปสั่งเพิ่นว่าลูกเพิ่นว่าใหญ่แท้เบิ่งผู้ฮู้แท้ๆเนาะนอนบ่ได้ตื่นบ่ลิง
คันอันนั้นคันอยากแล้วเหี่ยวแล้วก็อยากแล้วก็หาย
เออกินนม
กินนมแล้วก็รับ
เออได้ยินเยอะไอ้เบิ่นมึงว่าว่าอีแม่บ่ไปเบิ่งไอ้ลิงบ่ว่ามันได้ลูกแล้วได้วะอืมเอาได้เฮิงบ่ได้วะเอ้าได้เมื่อคืนนี่มันบอกแต่เมื่อวานพุ่นอืมครับบ่ว่างฝนก็ตกแน่ก็เลยบ่ได้ย่างมา
เมื่อคืนก็บ่มีไผมาไผอยากมาก็บ่ได้มาฝนตก
เออฝนตกได้สะไผเพิ่นสิได้มาใกล้ๆกันก็บ่ได้มาฝนตกก็เลยบ่ได้มาพุ่นเหนียว สีดำนอนอยู่พุ่นเออประตูนก็มาแต่มื้อเกิดพุ่นบ่มันได้อ้ายเพิ่นอ้ายเพิ่นมาแล้วอ้ายเพิ่นมาแล้วเก้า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  <laughs> บอกเลขตามเลขเสียว่าหยังเก้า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  <laughs> กินข้าว
แซ่บ
กินข้าวแซ่บ
อืม
ข้าวแซ่บนอนหลับดีได้กินข้าวแซ่บสิอยู่จักคืนนี่
อยู่เจ็ดอยู่แปดเมื่อที่แปดออกอยู่เจ็ด
เออเจ็ดคืนเมื่อที่แปดก็ออกจะเอาอีกอยู่บ่ฮะหรือได้ได
ฟังเบิ่ง
<laughs> ว่าแล้วมันขู่เลยอืมขู่อ้ายมันเลยเด้อ้ายมีมีหมู่เลย
บอกบ่ได้
เลี้ยงลูกใส่เงินได้คุมื้อนี่ได้
อืม
บ่ได้ง่ายได้เผื่อเขาสิใหญ่เลี้ยงลูกใส่เงินแท้ๆได้
เพื่อสิใหญ่แต่ละคน้
โอ ยบ่ได้คือแต่รุ่นเลยแต่ข่อยเด้อเลี้ยงลูกนะตำใหญ่ตำคันไห้คันนาใหญ่ตำกลางลาดหาดทรายคุมื้อนี่เลี้ยงลูกใส่เงิน เข้าโรงเรียนก็เงินอิหยังก็เงินบ่ได้ง่าย
หาเงินบ่เก่งก็เลี้ยงลูกบ่คุ้ม
อืม แม่นเลยหาเงินบ่เก่งนี่แย่โลดเลยสบายดีพี่น้อง ลูกชายข่อยซาปลาได้อบัดนี้เท่าไอ้น้อยสิเอาปลาขึ้นได้บัดนี้ เจ้าปลาขึ้นน้ำมันหลายพอแห้งเราสะสะบกมันนี่ก็ได้ เบิ่งมันสิยังจักโตปลาอยู่ในนี่นะ จังหวะ อืม เบิ่งว่ายังจักโตแล้วสิเอาขึ้นหมด แล้วสิเอาอันปลาแยกเอาปลาในบ่อตัวนั้น มันหลายโพดเลยจะหันไหนมันใหญ่หมดเลยเด้ แล้วก็สิแบ่งมาบ่อนี่แน่อืม สิเอาซุมนี้ขึ้น เออน้ำท่วม อืม มาเบิ่งทางนี้ให้มอนต้มกระดูกโขยงัวเด้อ สิเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น กระดูกโขยงัว ปุ้นน้ำใส ใส่น้ำไม้ นี่น้ำไม้ต้มให้มอนใส่ อยู่ในนี่ ต้มมันไปเปื่อยเฮ็ดข้าวปุ้นกิน เอ๊ะ แม่น้อยแฟมิลี่ก็มาลินน้ำอืม
สบายดีพี่น้องสุขุสุคน
โยนเฮงแล้ว
อืม
มาเล่นเฮือนไอ้หมอนพี่น้องเอ้ย
เจ้าสิได้เงินแล้ว
เออนี่ก็
มันสิมาใส่หนี้เจ้าแล้ว
นางอ้นนางลุง
มันถือลายเนาะอีอ้นเนาะ
เอาตาเมฆอยู่น้ำไผ่
สิหมาพัน
ไปเฮือนพ่อมัน
นี่พอมัน
เออพอมันเอาไป
พอมันเมื่อเรือน
ไปสนามไซ
เออ ไปสนามไซ
อืมมาเลย
เออ เห็ดกระปุ่น ซอยเหยื่อกระปุ่นพี่น้องซอยหมักปีอืม
อืม
อืม นางอ้นน้อยถือเลขนะเลี้ยงกระเพนมป้าเด้อ
เลี้ยงกับเพนมเด้อ
เออมาแล้วแม่มากินข้าวปุ้นนี่ออกมาแล้วแม่
ถึกทั้งบนทั้งล่างผู้นี้สิบห้าพันกีบ
มาเอาบอกบอลแล้วก็ออกมาพี่เลย เออเออ
บักบอนบ่ได้ไปโรงเรียน
เออ
แม่มันบ่ได้ไปส่งแม่มันนอนตู่ๆไว้ก็ได้
เออ มาเบิงมาเบิงพี่น้องเบิงปลา ว้าแห้งไว้อีหลีเนาะเก่งเก่งเก่ง
เฮ้ยจังไง
ปลาจากตัวเบิงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ ปลาไหลบ่ยังยาวๆนะ
ไหน
ก็ก็
อะไรใช้สิมีปลาดุก
เออคือตัวยาวแต่ตัวนี้
ปลาไหล ปลาไหลมันใช่
<laughs> ก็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 
เอาสนุกล้ม
สิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสี่สิบห้า สิบหกตัว อืมเอาขึ้นหมดหัน เออ โอ้ตัวนี้แม่ไข่ได้ตัวนี้
ไม่ใครยังฮักกับ
ฮะ นะแม่ไข่อันนี้ท้องปุ้งนะนี่แม่ไข่นี่นี่ตัวแม่นี่ ตัวแม่ตัวผู้นี่ตัวยาวๆ เออตัวยาวนี่ตัวผู้ ตัวสั้นๆนี่ตัวแม่นี่แม่ไข่นี่ สองสามสี่ห้า สามตัวแม่ไข่ นี่นั่น ตัวผู้อันนี้ สิบห้าตัว สิบหกตัวตัวผุ่นเนาะ ตัวนั้นก็คือน้อยเอาลงเอาลงบ่อนั่น
หนึ่งสองสามสี่ห้า
มันน้อยตัวเนาะบ่พอเอา ซุมนี้เอาขึ้นหมดซุมนี้ซุมนี้เอาขึ้นหมดซุมนี้ อืม นี่ตัวตุ้ยตุ้ยบ้าจ้ะ คักอะไร
นี่ว่าตัวผู้นะ
เออตัวผู้นั่นน่ะยาวๆตัวยาวๆตัวผู้เบิดเลย นี่นี่ตัวแม่อันนี้นี่เห็นว่าท้องมุงปุ่งนี่ตัวสันๆนี่
อันนี้ก็ตัวแม่บ่
ตัวผู้อ่ะนะ
ปล่อยไปออกลูก
ตัวผู้อันนี้ อืม เออ
เออเบิดเสีย ลองปุ่งๆนะปล่อยไป ปล่อยคุณน้องเพิ่งแล้ว
ตัวผู้หมดตัวยาวๆตัวผู้เบิดนี่
สองสามสี่ อันนี้เอาคุณน้องเทิง
เอาไปตัวนั้นมันตัวน้อยเออ ตัวบ่ใหญ่นะเอาไปตัวพุ่นเออ เออเอาสุดนี่
ที่ไปกัดมือ
สิปล่อยบ่ตัวไม่ไข่นี่ ตัวไม่ฮะ
อ๋อไอ้นี่อีก
เบิ้ลเอาไว้บ่ตัวไม่ไข่
ทางจะกระดามก่อน
เออใส่นั่นก่อน อืม อืม สิบห้าตัว
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดบ่ อืม ค่ะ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  สิล่างล่างล่างก่อนว่าหรือเห็ดไปได้นี่เนาะ มันมีขี้ตม ห้องฟ้าในห้องเนาะ
แดดแดดแดด
เออมันห้องปลาดุกอาด อาดมันห้อง เบิ่งเด้อจับดีๆเด้อเงียงเด้อ จับดีๆได้ไอ้น้อย เอาคันสามส่วน อืม
ตัวนี้รีตั้งแต่เห็นมาแล้ว
อืมอืมระวัง ระวังระวัง ตัวผู้อันยาวๆอันนี้นะเออเรียบร้อยแบบนี้ อืม นี่เออมีแต่ตัวใหญ่ๆเอาขึ้นหมดแล้วนี่
ปลาดุกหน้าบ่ อะไรขายบ่นี่
ว่าจะขึ้นไปกินแล้วนี่ ขาย
เอาไปบังแจ๊กเอาไปบังแจ๊ก
เออ
เอาไปแจ้งเลย
เออ
ตัดตัวแม่ออกก่อน
มันพอป้า
ตัวแม่ถูกตัว
เอาเลือกตัวผู้ออกเลือกตัวผู้ออกตัวยาวๆนี่ตัวผู้
ตัวแม่พันธุ์ไหนแม่พันธุ์ตัวผู้ ตัวผู้แต่ละตัวแม่แม่ไข่
นี่ตัวยาวๆตัวผู้
นี่
อันตัวไม่ไข่น่ะนะ
ตัวแม่ไข่แล้วสิ
เอาออกตัวไข่นะ
สิลองเห็ดแพร่พันธุ์ลงเบิ่ง
อืมนี่ไม่ไข่อันนี้ไงตัวสั้นๆนะตัวแม่ อืม
เพิ่นก็อยากกินไข่มัน
อืม
เออ
หมดแล้วจะเอาลูกมันดิโบ
อ่า
ตัวแม่บอกขายได้ นี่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 ตัวนี้ก็ตัวแม่นี่
เสร็จแพร่พันธุ์
โอ้ยจับกล้องนี่ก็ดี
นี่
เออเออ
อืมเอา
เออตัวแม่อะไรนะฮะไข่อะไรนะ
กดออกซะลุงเอ้ย
ต้องให้ปล่อยตัวต้องปล่อยแต่มันตัวผูกก็ตัวแม่ปล่อยธรรมชาติเราหมึก ปล่อยรวมกันไปได้
ตัวผู้เบิด
พี่เบิ่งอยู่แต่นอกพี่ได้เพิ่นเบิ่งไทยพี่น้องพี่น้องเพิ่นสิเห็นดอกครึ่งหนึ่งดอกเพิ่นได้คลิปน่ะเพิ่นก็สิแน่แล้วก็ตาเพิ่นมือเพิ่นก็อยู่ทางพี่
เอาใส่ถุงยางหน่อยไหม เออตัวผู้เอาตัวผู้สองตัว อันนี้ฮะสี่โตโลได้บ่สี่โตโลหรือห้าโตโต
โอ้สี่โตมันก็
ในใช้ซิงซุมเจ้าล่ะ
กายแล้วโล
โอ้ยเราบ่มีซิงเราแบบ
เพื่อนอีนิ้งมีบ่เนาะไปถามมึงเพื่อนสติงก่อน
ไปไม่ไปถามมึงไหม
ก็ต้องมีซิงติด
เออ
เออ
ให้เลย
มีซิงได้มันจังขักได้
นั่นได้ยังวะ เมื่อเมื่อไปถามมึงสิงเขาก่อน
กะเอานี่มันบ่ได้ได้ก็ สิมากะกะเอานี่บ่ได้
นั่นแหละจ้ะเอาบ่ได้เด้อเฮ้ย
มานั่งที่นะยันที่มาพ้นที่นี่ได้บ่ บ่นั่งอยู่ในบ่
ขนาดฮ่าปลาหาโต
ก็ไปเดินนี่นี่ขักกลัวและสะอาดสะอาดกว่า
เอา ตัวผู้สองโตนี่
เดี๋ยวเอาซิงมาก่อน โลไปอันนี้
ฮะจักโตฮะสอง
สี่โต
โอ้สี่โตมันก็กายแล้วเออ
สี่โลโลขีด โล
โตสองกำ
โลสอง โลหนึ่งขีด
หนึ่งสองสามสี่เออโล
คันสามโตบ่ฮะโลวะ
บ่ฮอด
บ่บ่
เออ
โตบ่ฮอด
โลหนึ่งขีดกับห้าสิบห้า
เออโลสองขีด
โอ้ยหาคำปี
โลหนึ่ง เออ
อืม
เออดาเอาเอาเอา
เออฮะ ฮะ
โอ้ยซ่อนทงซ่อนทง
อืม สี่โต
น้ำอ่อนอ่อนกูคอยเออเออเออแกกูคอยข่อยยังว่าเบิ่งเออ
โลหนึ่งขีดเออ โลหนึ่งขีดเออ
แต่ยาพอดีแล้วแหละ
หนึ่งขีดเออเอาเอาอืมยาดอก
ยามันเป็นยังดอก เด้เห็นบ่
เอออ่อนของเจ้าเนาะอ่อนก่อนนิดนึง
เออก็ยังว่าโอ้ยเบิ่งก็ออกไป
อืม อืม
ยามัน
ของเจ้ามันมีตัว
อันนี้ผู้เจ้าอันนี้เอาไว้กินสามโต
เบิดแล้ว
สิพัด
ขอโทษอ้าวของข่อยสีขาวของเจ้าสีแดงทงน่ะนี่นี่เบิ่ง
สิพัดเพชรสิพัดเพชรอันนี้
ในกระตารถ